คุณยังจำเหตุการณ์เหล่านี้ได้ไหมครับ จากเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกทำให้สหประชาชาติออกข้อมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ หรือ ยู เอ็น เอส ซี อาร์ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ กำหนดให้ประเทศสมาชิกทั้งหมดรวมทั้งประเทศไทยด้วยต้องออกมาตรการภายในประเทศที่เหมาะสมในการกำกับดูแลและป้องกันสินค้าที่เกี่ยวกับการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงหรือ ดับเบิลยู เอ็ม ดี และสินค้าภายใต้ระบอบควบคุมการส่งออกสากลซึ่งรวมถึงสินค้าที่ใช้ได้สองทางหรือ ดี ยู ไอ ครับ นั่นแน่อย่าเพิ่งทำหน้าสงสัยกันนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง Weapons of Mass Destruction หรือ ดับเบิลยู เอ็ม ดี คืออาวุธที่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงครับเช่นอาวุธนิวเคลียร์อาวุธเคมีและอาวุธชีวภาพเป็นต้นแม่แค่ได้ฟังชื่อก็ขยาดแล้วใช่ไหมครับ ส่วน ดี ยู ไอ หรือ Dual Use Items คือสินค้าหรือเทคโนโลยีที่มีอยู่ทั่วไปนั่นแหละครับแต่สามารถนำไปใช้ได้สองทางเอ๊ะแล้วมันทางไหนบ้างล่ะเนี่ยก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับอย่างเช่นเส้นใยคาร์บอนที่ใช้ผลิตอุปกรณ์กีฬาอย่างพวกไม้เทนนิสไม้แบดมินตันแต่ขณะเดียวกันก็ใช้ผลิตเป็นชิ้นส่วนของขีปนาวุธได้หรือสารไตรเอทานอลามีนที่ใช้ทำสบู่ผงซักฟอกหรือว่าโลชั่นก็นำมาทำเป็นสารพิษควันพิษในการก่อการร้ายได้ทอเรียมที่ใช้ผลิตไส้ตะเกียงก็นำมาดัดแปลงผลิตเป็นอาวุธนิวเคลียร์ได้หรือในวงการแพทย์ที่นำเชื้อไวรัสมาผลิตเซรุ่มแต่ก็สามารถนำมาผลิตเป็นอาวุธชีวภาพทำลายระบบประสาทและระบบทางเดินหายใจได้เช่นกันครับ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าสินค้าอะไรเป็น ดี ยู ไอ รู้ได้ครับเพราะ อี ยู ได้นำสินค้าของ ห้า กลุ่มสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ ดับเบิลยู เอ็ม ดี ได้แก่ หนึ่ง สินค้าที่เกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ สอง สินค้าที่เกี่ยวกับอาวุธชีวภาพ สาม สินค้าที่เกี่ยวกับอาวุธเคมี สี่ สินค้าที่เกี่ยวกับขีปนาวุธ และ ห้า อาวุธยุทธภัณฑ์ มารวบรวมแล้วเรียกใหม่ว่า อี ยู List โดยแบ่งย่อยออกเป็น สิบ หมวด และเรียกแต่ละรายการสินค้าว่า ดี ยู ไอ นั่นเองครับ แล้ว ดี ยู ไอ เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตของเรา คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยการส่งออก ดี ยู ไอ ตามบัญชีหนึ่งต้องขออนุญาต ส่วนสินค้าตามบัญชีสองต้องรับรองคุณสมบัติว่าไม่เป็น ดี ยู ไอ จึงจะส่งออกได้ แต่อย่าลืมนะครับ จริงๆแล้วตามหลักสากลให้กำกับดูแล ดี ยู ไอ ตั้งแต่การส่งออก การนำเข้าเพื่อส่งออก การผ่านแดน การเปลี่ยนพาหนะ หรือการถ่ายลำ การเป็นนายหน้า รวมถึงธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับ ดี ยู ไอ ทั้งหมดอีกด้วยครับ โดยกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เป็นหน่วยงานหลัก จับมือกับกรมศุลกากร กรมการอุตสาหกรรมทหาร กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ช่วยกันตรวจสอบความเสี่ยงของผู้ใช้สินค้า และการนำ ดี ยู ไอ ไปใช้ ไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับ ดับเบิลยู เอ็ม ดี ก่อนอนุญาตให้ส่งออก ปัจจุบันสินค้า ดี ยู ไอ ที่ไทยต้องกำกับดูแลมี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง รายการ จัดเป็นสินค้าที่จับต้องได้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด รายการ และอีก สองร้อยสามสิบเอ็ด รายการเป็นซอฟต์แวร์และเทคโนโลยี ซึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารายการต้องมาให้กรมการค้าต่างประเทศช่วยตรวจสอบการใช้และผู้ใช้ว่าปลอดภัยจาก ดับเบิลยู เอ็ม ดี ก่อนอนุญาตให้ส่งออกครับ เอ แล้วอย่างนี้ผู้ส่งออกต้องทำยังไงบ้าง อย่าเพิ่งกังวลไปนะครับ ถ้าสินค้าของผู้ส่งออกมีคุณสมบัติเป็น ดี ยู ไอ อย่างแน่นอน ก็แค่ขออนุญาตก่อนที่จะส่งออกครับ แต่ถ้าสินค้าเข้าข่ายว่าจะเป็น ดี ยู ไอ โดยมีพิกัดอัตราศุลกากร หรือ เอช เอส Code ตรงตามประกาศ แต่เมื่อตรวจสอบแล้วไม่ได้เป็น ดี ยู ไอ ผู้ส่งออกจะต้องรับรองว่าสินค้าของตนเองนั้นไม่เป็น ดี ยู ไอ ก่อนส่งออกครับ และเพื่อให้ทุกอย่างง่ายขึ้น จึงมีตัวช่วยที่เรียกว่าระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อรองรับระบบการบริหารการค้าสินค้า ดี ยู ไอ หรือ อี ที เอ็ม ดี ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ส่งออก และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศคู่ค้าด้วยครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าระบบ อี ที เอ็ม ดี นั้นมีอะไรบ้าง อี ที เอ็ม ดี ประกอบไปด้วย หนึ่ง e-Self Classification การช่วยเหลือผู้ส่งออกในการจำแนกและกำหนดสินค้า ดี ยู ไอ ทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเอง สอง e-Self Certification การคัดกรองผู้ส่งออกสินค้าที่มี เอช เอส Code แปด หลัก มีคุณสมบัติเข้าข่าย ดี ยู ไอ แต่ไม่ได้เป็น ดี ยู ไอ โดยการรับรองทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยตนเอง สาม E-Licensing ในกรณีที่เป็น ดี ยู ไอ ผู้ส่งออกขออนุญาตส่งออก ดี ยู ไอ ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบ e-Licensing ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ส่งออกในการให้ข้อมูลคุณสมบัติของสินค้าที่ผลิตขึ้นครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย อาจเกิดคำถามนะครับว่าไทยได้ประโยชน์อะไรจากการกำกับดูแล ดี ยู ไอ เรามาไล่ดูกันดีกว่าครับ ถ้าเราส่งออกสินค้า ดี ยู ไอ แล้วปลอดภัย รัฐก็สามารถผลักดันให้มีการส่งออก ดี ยู ไอ เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากได้รับการยอมรับจากประเทศคู่ค้าและนานาชาติ การมีระบบเข้ามาควบคุมทำให้นักลงทุนต่างชาติเกิดความเชื่อมั่น กล้าเข้ามาลงทุนผลิต ดี ยู ไอ ในประเทศมากขึ้น เป็นการป้องกันไม่ให้ประเทศคู่ค้านำมาเป็นข้ออ้างกีดกันทางการค้า ไทยจะสามารถเป็นศูนย์กลางการส่งออก ถ่ายลำ และผ่านแดน ดี ยู ไอ ในภูมิภาคอาเซียนตอนบนได้ ถ้านับข้อดีได้มากมายขนาดนี้แล้ว ก็ไม่ต้องมีข้อสงสัยอะไรแล้วนะครับ ใครที่อยู่ในธุรกิจหรือกลุ่มสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ ดี ยู ไอ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสินค้ายานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องใช้ไฟฟ้า คอมพิวเตอร์ พลาสติก ยางขึ้นรูป คอนเทนเนอร์ และเครื่องจักรกล รวมทั้งวัสดุที่เกี่ยวข้อง ก็สามารถตรวจสอบรายละเอียดของ ดี ยู ไอ ได้จากระบบ อี ที เอ็ม ดี ครับ ถึงเวลานี้แล้ว ประเทศไหนมีมาตรการดูแล ดี ยู ไอ ก่อนก็ย่อมได้เปรียบกว่า เพราะได้รับความไว้วางใจและความเชื่อถือจากนานาประเทศครับ โดยเฉพาะประเทศคู่ค้า เป็นการรับประกันนะครับว่าการค้าของไทยนั้นปลอดภัยจาก ดับเบิลยู เอ็ม ดี ภาพลักษณ์ของประเทศที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นครับ สำหรับผู้ประกอบการและผู้สนใจสามารถเกาะติดมาตรการนี้ได้นะครับ ที่กรมการค้าต่างประเทศ สายด่วน หนึ่งสามแปดห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท dft ดอท จีโอ ดอท ที เอช